สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง STAR Astro ตโทราทาโร่นะคะ วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้ก็ตามหัวข้อเลยเรามาดูพลังงานกันหน่อยว่า หัวข้อนี้เนี่ยไพ่จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยแล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวนะคะใครขอประชาสัมพันธ์นึงเพราะว่ามีผู้ติดตามใหม่ๆทุกๆวันบางคนอาจจะไม่ทราบอะไรแบบนี้นะเพราะไข่ก็ไม่ได้ลงประชาสัมพันธ์ในแบบ ในโพสต์อะไรแบบนี้ตลอดเวลา <laughs> เพราะฉะนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็คือใครรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวนะคะถามไพ่ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นถามไพ่ด่วนถามไพ่โปรหลักที่เป็นโปรที่คุ้มมากๆที่คนจองเยอะตลอดกาลนะคะ แล้วก็ถามไพ่ความรู้สึกมันจะเป็นไพ่ที่แบบ การดูไพ่สไตล์ของไข่ ไพ่บางอย่างในแต่ละโปรจะเป็นไพ่ที่แบบหายากในการดูดวงส่วนตัวฉะนั้นใครที่สนใจอย่าลืมแอดมาที่ไลน์ของไข่ตามนี้นะคะตามนี้ที่ไข่มีรายละเอียดให้ KHAIDOZ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ wallpaper เสริมดวงไข่รับทำ wallpaper เสริมดวงที่เอาไปหนุนดวงเรื่องความรักหนุนดวงให้รักเก่ากลับมาหนุนดวงเรื่องการเงินหนุนดวงเรื่องการงานมีคนที่เอาไปใช้แล้วปังๆหลายท่านเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นใครต้องการได้ wallpaper สวยๆมากๆราคาถูกมากๆเมื่อเทียบกับการแต่งไพ่เมื่อเทียบกับไพ่ที่ไข่ใช้ให้ เทียบกับตลาด บอกเลยว่าราคาถูกมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็แอดไลน์มาที่ KHAIDOZ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ใครก็จะเป็นสมาชิกช่องสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะแล้วก็ใครที่ต้องการจะ support ช่องนะคะขอบคุณสนับสนุนช่องเป็นกำลังใจให้การสามารถกดขอบคุณ support ตรง thanks ได้นะคะทีนี้อ่ะมาดูกันไม่เสียเวลาเนาะ พลังงาน energy เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยพลังงาน ข้อความจากรักในอนาคตของคุณไหนดูหน่อยซิพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้เอเดนนอนแบบนอนบนโซฟาป้อนนมตัวเองสบายใจเฉิบเลย อิจฉาจังเลย <laughs> ขอดูหน่อยสิขอดูพลังงานรัก ของคุณกับรักในอนาคตที่จะเข้ามาตรงนี้หน่อยสิพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยค่ะ ดูพลังงานรักในอนาคตของคุณ พลังงานรักเป็นอย่างไร พลังงานนะคะ energy มี Stay optimistic about your love life แล้วก็ไพ่มี you deserve love ซึ่งไพ่เนี้ยไข่จะบอกเลยนะ พลังงาน2ใบนี้คืออะไรรู้ไหม พลังงาน2ใบนี้หมายถึงว่า ถ้าคุณเป็นคนที่น่ารัก ถ้าคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวก ถ้าคุณเป็นคนที่มีความคิดหรือการกระทำหรือใช้ชีวิต daily life หรือชีวิตในประจำวันเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านั้นจะเป็นตัวชี้วัดของการดึงรักหรือดึงใครเข้ามา เพราะมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าศีลที่เสมอดึงคนเข้ามา หรือเขาเรียกว่า กฎแรงดึงดูด พลังงานนี้เป็น energy ที่บางท่านที่มาดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นการรอรักเข้ามารอรักเก่า หรือคนโสดมากๆ รอความรักที่สมหวัง หรือบางคนรอแบบว่า energy ของคู่รักบางท่านให้คืนดีหรือว่า ง้อกันหรืออะไรก็ตามแต่นะ energy ตรงเนี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นสถานการณ์แบบไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดแบบไม่สนิทหรือโสดสนิทไปเลย พลังงาน energy ตรงเนี้ย สิ่งที่สำคัญคือการมีศรัทธาและคิดบวกในทุกๆวันและไข่จะบอกลูกดวงส่วนตัวที่มาดูกับไข่เสมอ เวลาที่ไข่ดูดวงไข่จะมีเหมือนคล้ายๆกับ guideline บางอย่าง หรือมีอะไรบางอย่างสอดแทรกไปให้ โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกดวงที่อายุแบบ น้อยๆหรือเด็กๆที่อายุน้อยกว่าไข่ลงไปมากๆแบบเนี้ย แล้วบางทีบางคนอาจจะแบบว่าวุฒิภาวะในเรื่องของความรักหรือประสบการณ์บางอย่าง ยังมีในเรื่องของอารมณ์ตัณหากิเลสหรือบางอย่างที่ทำให้บางคนแบบ ตาบอดหลงทางในความรักหรืออะไรก็ตามแต่ไข่มักจะมี guideline บางอย่างเพื่อเหมือนแบบปลุกพลังงานหรือเพื่อช่วยหรือเพื่อช่วยเหมือนแบบเปิดตาที่สามอะไรแบบนี้เพราะว่าบางครั้งคนเราอะความรักหรือใครบางคนสามารถทำให้คนคนหนึ่งอะหลงทางหรือตาบอดได้ ทีนี้วกกลับมาตรงเรื่องนี้ พลังงานที่ดีคือคุณต้องมีศรัทธาและพลังงานบวก เพราะสิ่งเหล่านี้จะดึงความรักหรือดึงคนที่ดีๆ หรือดึงคนที่ศีลเสมอกับคุณเข้ามา แล้วไพ่เนี้ยเป็น energy ที่เขาเรียกว่ากามเทพอะ จริงๆแล้วกามเทพเนี่ย คิวปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาทำงานอยู่เสมอ และพลังงานนี้เป็น energy ที่บางท่านตรงเนี้ย ไม่ว่าคุณจะโสดสนิทหรือไม่โสดสนิทก็ตาม ความน่ารักของคุณ ความมีพลังงานบวกของคุณ ความดี ความสดใส ความเป็นคนที่ทั้งคำพูดคิดบวกหรือการทำหรืออะไรทุกๆอย่างอ่ะ energy เหล่านี้ คิวปิดอ่ะเขาจะมีเหมือนคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าความช่วยหรือดลบันดาลที่แบบว่าเหมือนแผลงศร เพราะว่าไพ่นี้มันเป็น energy แบบเหมือนคล้ายๆกับยิงธนู เหมือนคิวปิดหรือกามเทพที่แบบแผลงศรให้คนสองคน ได้มาตกหลุมรักได้มาเจอได้มารักได้มากลับหากันอะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้ energy แบบเนี้ยพลังงานตรงนี้เนี่ยมันมีคนรักหรือดวงของบางท่านตรงนี้ที่ พลังงานความน่ารักของคุณจะดึงรักในอนาคตเข้ามา ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นใครก็ตามนะ นะคะ คลิปนี้เป็นพลังงาน รักในอนาคตเพราะฉะนั้นมันสามารถเป็นใครก็ได้อะรักในอนาคตของบางคนเป็นพลังงานใหม่ๆแล้วก็รักในอนาคตของบางคนเป็นพลังงานเก่าๆได้หมดเลยนะคะทีนี้ขอมาดูพลังงานหน่อยสิ energy เป็นยังไง พลังงานรักในอนาคตของคุณจะเป็นยังไงพลังงานแนวโน้มความรักในอนาคตของคุณจะเป็นยังไงขอดูหน่อยสิพลังงานรักในอนาคตของคุณจะเป็นยังไง พลังงานรักในอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรพลังงานรักในอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร สำหรับคลิปนี้ พลังงานรักในอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร พลังงานรักในอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ Oh my god ว้าว ว้าว ไพ่พลังงานมี energy มี6ดาบควีนถ้วย4ไม้เท้า The World 8ไม้เท้า energy ตรงนี้น่ะ คือมันเป็นรักบางท่านตรงเนี้ยคือต้องบอกอย่างนี้ว่าบางคนตรงนี้มี energy ของอย่างเช่นใครที่แบบว่าใช้ชีวิตกันไปในแต่ละวันแล้วบางคนแบบ คือ พยายามที่จะมีความสุขในแต่ละวันแล้วก็ยังรอคอยพลังงานที่ดีๆ เข้ามายังรอคอยอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบว่ารอคอยใครบางคน reach out หรือแบบพยายามเข้ามาหาหรือเข้ามาเข้าถึงในชีวิต แต่ในขณะเดียวกันบางคนตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วยก็คือว่า พลังงานมันแปลกมากตรงที่ว่าเหมือนแบบ มันเป็น energy ที่มักจะมีไพ่บางอย่างที่เป็นพวกไพ่พลังงานอดีตอะแทรกอยู่ในแต่ละคลิปเสมอเลย เสมอเลยอะคือเหมือน คือมันเหมือนแบบว่าไม่ว่าจะสับยังไงหรือไม่ว่าจะสับคลิปอะไรหรือไม่ว่าจะสับแบบช่วงไหนปีไหนเดือนไหนคือมันก็จะมีพลังงานพวกนี้แทรกตลอดแปลกมาก ทีเนี้ย ใครบอกเลยนะพลังงานตรงเนี้ยนะคะ energy ของบางท่านนะคะใครอยากจะให้แบบเป็นไกด์ไลน์นิดนึงนะไม่ว่าคุณจะศาสนาอะไรไม่ว่าคุณจะมีความเชื่ออย่างไรใครจะบอกอย่างนี้ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆท่านน่ะ มีพลังงานที่รู้สึกดีขึ้นในเรื่องของความรักหรือรู้สึกเหมือนแบบปล่อยวางมากขึ้นหรือรู้สึกใจมันเบาใจมันโล่งหรือใจมันสบายมากขึ้น ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นหรือเป็นยังไงก็ตามในปัจจุบันนี้หรือในอนาคตใกล้ อย่างน้อยนะคะขอให้หลายๆท่านน่ะโดยเฉพาะชาวพุทธอ่ะขอให้คุณมีจิตที่ดีและแผ่เมตตา ให้กับคนรัก อย่างเช่นคนรักในอนาคตที่เขาเป็นใครก็ไม่รู้หรือแม้กระทั่งแผ่เมตตาให้กับคนรักที่คุณรอคอยที่รู้สึกเป็นรักอดีต ที่มันรู้สึกว่ายังไงมันก็จะกลับมาหากันหรือเป็นพวกรักที่แบบว่ามีปัญหาต่างๆแล้วแบบพังทลายกันไปแล้วเหมือนแบบรอบางอย่างให้มันดีขึ้น energy ตรงนี้คือขอให้บางท่านน่ะ ลองเหมือนแบบส่งจิตดีๆให้ตัวเองส่งจิตดีๆให้คนเหล่านั้น หรือแม้กระทั่งคนบางคนอย่างที่ใครบอกก็คือคนรักของคุณเป็นใครก็ไม่รู้ที่เป็น new brand หรือเป็นคนใหม่ๆหรือเป็นใครก็ไม่รู้ที่คุณยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรก็ตาม ขอให้คุณส่งจิตถึงพวกเขาดีๆเพราะบางครั้งคนเราเนี่ยก่อนที่จะมาเจอกันมันอาจจะมีอุปสรรคขวากหนามหรือมีกรรมที่แต่ละคนจะต้องผ่านมาแต่ละปมแต่ละปมก่อนที่จะได้มาลงเอยหรือลงตัวหรือสมบูรณ์แบบได้ คือ เรื่องของความรักเนี่ยมันจะต้องเป็นบุญหรือว่าเป็นจังหวะที่มันล็อกมากๆที่มันลงล็อกพร้อมกันคือคุณกับเขาเนี่ยจะต้องมีบุญที่มันแบบบุญดี อยู่ในช่วงเวลาที่มันเดียวกันแล้วก็กรรมของทั้งคู่จะต้องไม่มีอะไรมาแบบขัดขวางทั้งคู่ในเวลาเดียวกันแล้วสามารถที่จะลงล็อกเป็นรักที่สวยงามได้ นะคะทีนี้ energy ตรงเนี้ยไพ่ในวันนี้มันมีพลังงานแบบนี้ค่ะไพ่มีไพ่ Hierophant ไพ่มี8ดาบ energy มีเด็กถือดาบและที่สำคัญไพ่มีไพ่นี้ Devil Devil เพราะฉะนั้น อย่างที่ใครบอกไปคือ ใช่คือต้องบอกอย่างนี้นะว่ามันยังมีบางท่านตรงเนี้ยที่ยังรู้สึกหรือว่ามีอะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าอย่างเช่นใครบางคนที่คุณยังไม่สามารถที่จะเหมือนแบบเอาตัวเองออกจากพันธนาการบางอย่างได้อย่างเช่นถ้าฉันแบบมีรัก ก็คือมันจะต้องเป็นคนคนนี้ที่มีประเด็นกันและจะต้องเหมือนแบบ ยังลืมกันไม่ได้ยังตัดกันไม่ได้แน่นอน และอีก energy นึงเป็นพวกแบบว่าเป็น feel แบบคนที่เลิกกันไป เงียบกันไป ขาดการติดต่อกันไปแล้วก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งบางคนมีประเด็นในสถานที่แบบว่ามีปัจจัยอื่นๆเข้ามาแทรกแซงในความรักของทั้งคู่ มี energy บางอย่างที่มีแบบ karma toxic ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นบางคนที่แบบว่ามีใครที่แบบ มีปัจจัยอื่นๆที่พัวพันแล้วคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่มันแบบว่า มีเหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะแบบ ตัดขาดหรือลืมมันไปได้อย่างง่ายดายแต่ในขณะเดียวกันมันมีอุปสรรคบางอย่างที่มาเป็นปัจจัยสำคัญที่มาเป็นปัญหาทีนี้พลังงานแบบนี้ค่ะรักในอนาคตของบางท่านตรงนี้ energy มันมีพวกอิทธิพลที่เป็นอดีต ที่จะกลับมาวนเวียนหรือมันแค่ว่าเป็น feel พวกคู่รักที่แบบว่าไม่ว่ามันจะมีปัญหาหรือไม่ว่ามันจะมีพลังงานแบบเป็นอุปสรรคหรือการรอคอยอย่างไรก็ตาม มันมี energy ของบางท่านตรงนี้ที่แบบว่ามันยังไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกไปจากพันธนาการกับใครบางคนได้ พอไพ่ในวันนี้ดาบแบบนี้ที่เป็น8ดาบเนี่ย มากับ Devil คือชัดมากๆและที่สำคัญคือ energy ตรงเนี้ยคู่รักบางคู่ตรงนี้จะต้องมีคู่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็น feel แบบ รักของบางท่านจะต้องให้อภัยใครบางคนสูงมากๆรักของบาง รักของบางท่านจะต้องมีการ forgive ให้กับใครบางคนมากๆถึงจะสามารถทำให้ดวงรักของคุณฉลุยหรือผ่านบางอย่างไปได้ มันมีดวงของบางท่านในคลิปนี้ที่ ต้องคิดในแง่บวกต้องให้อภัยเป็นต้องรอให้เป็นด้วยต้องปล่อยวางให้เป็นด้วย เพราะพลังงานตรงนี้บอกเลย energy พวกนี้ มันมีคนในคลิปนี้ที่มีบ่วงหรือมีห่วง ที่ยังตัดขาดกับใครไม่ได้ที่ยังเป็น energy ที่แบบว่าถึงแม้ว่ามันจะพยายามแล้วหรือยังไงก็ตามหรือบางทีมี energy ของความท้อหรืออะไรก็ตามแต่นะแต่ว่า พลังงานแบบนี้ มันยากที่จะเหมือนแบบว่าอยู่ดีๆแบบเฮ้ยฉันแบบ move on จากใครไปได้อย่างง่ายดายถึงแม้ว่าบางคนจะแบบว่าใช่ค่ะบางทีบางคนมีตัวเลือกหรือบางทีบางคนแบบใช้ชีวิตสวยๆไปใช้ชีวิตหล่อๆไปแต่ในขณะเดียวกันลึกๆเนี่ยมันมีจิตลึกๆของบางท่านตรงเนี้ยที่แบบว่า มันยังมีใครในอดีตที่ยังมีผลกับคุณแล้วบางท่านเนี่ยอยากให้รักอดีตอะเป็นรักในอนาคตอยู่ เข้าใจความหมายค่ะใช่ไหม พลังงานคู่รักของบางท่านตรงนี้เป็นคู่รักที่เหมือนแค่แบบว่าเป็นพวกคู่รักที่แบบหักกันไม่ลงเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นภาษาไทยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน มันมีคู่รักบางท่านที่เป็นพวกคู่ที่แบบว่าจะต้อง เขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างต้องเพลาๆกันลงมาหน่อยด้วยหรือถ้าใครมีความดื้อรั้น หรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ฉันตัวฉัน myself หรือแบบตัวเธอ yourself คือ energy ตรงนี้มันต้องมีการเหมือนคล้ายๆกับว่าการประนีประนอมการอ่อนโยนการใช้ความให้อภัยใช้ความเย็นใช้ความเข้าใจแล้วก็ใช้ในเรื่องของการที่หมายความว่า มีเหตุผล กับบางสิ่งบางอย่างตรงนี้มากๆแล้วก็ คือไพ่ในตรงนี้มันชัดมากๆที่ยังมี energy ของบางท่านเนี่ยที่รักในอนาคตของบางคนอ่ะ ยังเป็นพลังงานที่มีพันธนาการกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งเก่าๆ ยังมีอยู่ตรงนี้นี้สำคัญพลังงานตรงนี้ค่ะมี energy พวกรักที่เป็นพลังงานรักต่างวัยอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็รักต่างชาติอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่าน ขอดูหน่อยนะคะพลังงานรักในอนาคตของพวกคุณ เขามีข้อความอย่างไรความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณบ้างรักในอนาคตของพวกคุณเขารู้สึกอย่างไรกับพวกคุณ รักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกอย่างไรกับพวกคุณ โอ้ว้าวรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกอย่างไรกับพวกคุณ รักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกว้าว ไพ่มี3ถ้วยด้วย3ถ้วยตรงเนี้ยรักบางท่านตรงเนี้ยค่ะจะเป็นพวก energy ของบางคนที่อย่างเช่นแบบเจอเหตุการณ์บางอย่างที่แบบว่าถ้าคุณไม่มีสามเศร้าคุณเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นสามเศร้าแล้วยังเป็น energy ที่มันแบบว่ายังตัดขาดกันไม่ได้หรอกหรือบางทีมันยังลืมกันไม่ได้ง่ายๆหรือบางทีบางคนอาจจะแบบว่า เขาไม่ดีมากๆเลยค่ะเขาเลยก็ว่าไปแต่ลึกๆอ่ะในจิตลึกๆอ่ะมันยังมีใครบางคนที่มี energy แบบนี้อยู่เนอะปะคะทีไพ่ตรงนี้มันเป็นพลังงานของคู่รักที่รอการ reunion หรือรอการแบบหวนคืนกันสูงมากๆทีนี้ energy ตรงนี้มีไพ่เนี้ยคือไพ่เซตเนี้ยดีมากเลยอ่ะดีมาก10เหรียญ The Empress The Star คือรักในอนาคตของบางท่านตรงเนี้ย แน่นอนเขาจะต้องเห็นคุณเป็นเหมือนแบบ to be number one to คือ you are the one you meant to be you meant to be the one for me เหมือนคล้ายๆกับ คุณจะต้องเป็นเหมือนความรู้สึกเขาจะต้องเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็น feel แบบ ไม่ว่าไงก็ตามคุณจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เบอร์หนึ่งอะไรแบบนี้หรือหมายความว่าเป็น feel แบบเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงเป็นเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่า ความรู้สึกของรักในของคุณจะเทิดทูนคุณ จะรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่า ยาที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะยาที่ดีที่เหมือนคล้ายๆกับว่า ทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขาได้รับการ healing เขาได้รับความรู้สึกเหมือนกับว่านี่คือเหมือนสิ่งที่ perfect สิ่งที่ดีที่สุดหรือเป็นยาที่ดีที่สุดยาใจที่ดีอะไรใครจะใช้คำว่าแบบนี้นะแล้วก็ เป็น feel แบบเพราะว่าไพ่10เหรียญมากับ The Star กับ The Empress เนี่ยมันเป็นไพ่สูงและเป็นไพ่สวยมาก มันเป็นไพ่ที่แบบอยากกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหรือเป็น energy แบบอย่างเช่นแบบใครบางคนที่แบบเป็นรักในคนที่อยากเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วอยากให้คุณเป็นคนเดียวคนที่หนึ่งคนที่เป็นแบบรักที่มั่นคงได้รักที่เป็นแบบ คู่สามีภรรยาที่ดีได้รักที่เป็นคนรักที่แบบต่อยอดมีความสุขที่เป็น10เหรียญแบบเนี้ย ที่เป็นแบบผู้หญิงผู้ชายบุตรมีคนแก่และมีเหรียญมากมายก็คือไพ่ตัวแทนครอบครัวไพ่รักที่มันมั่นคงมากๆเป็น10เหรียญเต็ม10ตรงนี้นึกออกปะคะเพราะฉะนั้นโหพลังงานข้อความแบบสวยมากเลยอะในไพ่ขยายข้อความของตรงเนี้ย สวยมากแต่ energy นี้ค่ะต้องบอกเลยว่าพลังงานดวงของบางคนน่ะที่รอรักอนาคตดีๆเลยแบบเนี้ยคุณจะต้องผ่านช่วงเวลาความอึดอัดความ struggling ความหมายถึงกับว่า energy บางอย่างที่เฮ้ยมันยังไม่เห็นหนทางเลยค่ะหรือบางทีแบบเขาจะกลับมาไหมหรือรักที่มีปัญหาของเราจะคืนดีกันได้ยังไงหรือแม้กระทั่งบางคนรักเก่าคือแบบ ฉันยังไม่สามารถลืมเขาได้เลยยังรอกันกลับมาแต่แบบไม่รู้ว่ามันจะยังไงหรือ action ยังไงหรือแม้กระทั่งใครจะ action ถึงกันก่อนใครควรที่จะเหมือนแบบ เหมือนคล้ายๆกับว่า approach ใครควรที่จะเหมือนแบบ พยายามหรือว่าเหมือน take action นึกออกปะคือมันมีพลังงานตรงนี้ที่มี energy ของความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอยู่ในบ่วงอยู่ในห้วงหรือเป็นพลังงานของความอึดอัดอยู่ตรงนี้สำหรับบางท่านได้แล้วก็เป็น energy ของบางคนที่ไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้คือถ้าเป็นพวกคนที่แบบว่าเป็นรักมีปัญหาหรือรักอดีตเป็น energy ที่แบบว่าบางท่านตรงนี้จะมีสถานการณ์ที่ไม่สามารถทำอะไรได้หรือ control ใครได้ อย่างง่ายดาย ต้องบอกแบบนี้นะคะทีนี้ energy นี้ขอมาดูหน่อย ขอดูข้อความหน่อยค่ะข้อความรักในอนาคตรักในอนาคตของพวกคุณมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณหน่อยดูหน่อยสิ รักในอนาคตของคุณมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณ รักในอนาคตของพวกคุณมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณ รักในอนาคตของพวกคุณมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณ We are strongly connected in the 5D พลังงานของคุณกับรักในอนาคตมีพลังงานที่เป็น energy ที่แบบว่า connection ความเชื่อมโยงพิเศษจิตของพวกคุณ มัน connect กัน และเป็นระดับ 5D ด้วยมันจะเป็นอะไรที่หมายความว่าเราสามารถเข้าใจกันหรือเข้าถึงกันได้ทุกระดับ ทุกระดับในที่นี้หมายถึงทุกอย่างเลยเซ็กส์ ความคิด มุมมองการเมืองหรือมุมมองการใช้ชีวิตหรือทัศนคติ หรือการกิน การเที่ยวการเป็นอยู่การใช้ชีวิตอะไรก็ตามแต่ใครยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆแล้วก็เป็นในเรื่องของจิตและสปิริต จิตวิญญาณอะไรแบบนี้ได้ด้วยเพราะมันเป็นไพ่ 5D มันคือทุกอย่างทุกระดับเหมือนคล้ายๆกับคู่รักบางคู่ที่แบบว่าเราเข้ากันดีมากๆทุกเลเวลทุก step เลยทุกเรื่องเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะพลังงานข้อความตรงนี้มีไพ่ I'm asking for some time to get myself together first ไพ่มี I think you are so sexy I think you are so sexy และไพ่มี we are mirroring each other เนี่ยมันเป็นพวกคู่รักที่มันยังสะท้อนถึงกันไม่ว่ามันจะมีบ่วงมีห่วงมีอุปสรรคมีอย่างไรก็ตามในที่ตรงนี้มีใครบางคนที่ต้องผ่านช่วงเวลาของการต่างคนต่างอยู่ คือไอ้พวกต่างคนต่างอยู่มันมี energy ที่แบบเป็นพวกรักที่แบบว่า ห่างกันไปเงียบกันไปรอการคืนดีกันหรือแม้กระทั่งบางคนรอการกลับมารักกันอีกครั้งบางคนตรงนี้ยังรู้สึกถึงใครบางคนที่ยังดึงดูดใจดึงดูดตาดึงดูดในเรื่องของความเสน่หาหรือเซ็กส์อยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ อ่ะพลังงานว้าว โอเคเอา energy มาให้อีกคลิปหนึ่งก็เป็น energy ที่ค่อนข้างที่จะ intense อีกคลิปหนึ่งนะ นะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนสำหรับคลิปนี้ใครขอจบคลิปนี้เท่านี้นะแล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper นะคะทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะแล้วก็ อย่าลืมนะขอคนที่มีความประสงค์ความพร้อมจริงๆนะคะ เพราะว่าไลน์ของไข่เนี่ยไข่จะต้องรับคนที่แบบพร้อมจองหรือจริงจังเท่านั้น ถ้าใครที่ add มาแล้วทิ้งไว้ มันจะมีบางช่วงที่ช่วงหลังเนี่ยมีเหมือนกันที่บางคนแบบไข่ถามไปแล้วบางคนอ่านไลน์ด้วยนะ แต่ไม่ตอบ 2 วัน 3 วัน 4 วันก็แล้วคือเงียบหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้า add มาแล้วเป็นแบบนี้คือไข่ต้องขออนุญาตจริงๆ เพราะว่าเพื่อนในไลน์มันจำกัดเนาะเราจะต้องรับคนที่เขาจริงจังเท่านั้น เพราะไลน์ของไข่ไม่ใช่ไลน์สาธารณะ มันเป็นไลน์ที่แบบส่วนตัวแล้วเอาไว้รับจองคิวเท่านั้นนะคะ ทีนี้อ่ะเรียบร้อยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ